บทที่แปดความทรงจำที่หวนคืนแสงจันทร์ทอดส่องลงมายังแคมป์ไฟเล็กๆกลางป่าทมิฬเซี่ยเหมยหลันเฝ้ามองเปลวไฟเต้นระริกแต่หัวใจของนางกลับสั่นไหวเพราะชายหนุ่มที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเซียวหลิงเฉินบุรุษผู้ลึกลับผู้ที่นางไล่ตามมาหลายเดือนผู้ที่นางต้องการคำตอบจากเขาแต่ยิ่งได้อยู่ใกล้เขานางกลับรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับนางเลย และในค่ำคืนนี้นางก็ได้พบความจริงที่ถูกฝังลึกในอดีตเจ้าบาดเจ็บเพราะข้าข้าควรเป็นผู้รักษาเจ้าเสียงของเขายังคงเย็นชา แต่เมื่อเขาก้มลงตักน้ำจากลำธารเพื่อซับแผลให้นางเหมยหลันสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้นางนิ่งงันที่ข้อมือของเขามีรอยแผลเป็นจางๆนางจำรอยแผลนี้ได้สิบกว่าปีก่อนในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเด็กหญิงเซี่ยเหมยหลันวัยเจ็ดขวบกำลังเดินเล่นอยู่ใกล้เขตป่าหลังจวนจ้ามทันใดนั้นนางได้ยินเสียงร้องอันแผ่วเบาเมื่อเดินตามเสียงนั้นไปนางพบกับเด็กชายคนหนึ่งในชุดเก่าขาดร่างกายของเขาผอมแห้งและเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำที่ข้อมือของเขามีบาดแผลจากบ่วงเชือกเหมือนเพิ่งหลุดจากการถูกพันธนาการ เขาดูเหมือนจะหนีจากบางสิ่งและกำลังหิวโหยอย่างหนักเหมยหลันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่นางไม่อาจเมินเฉย นางยื่นขนมเปี๊ยะที่แอบซ่อนมาจากห้องอาหารของบิดาให้เขาเด็กชายลังเลเล็กน้อยก่อนจะรับมันไปกินด้วยความหิวกระหายเจ้าชื่ออะไร นางถามเสียงใส เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาดำขลับของเขาฉายแววระแวดระวังก่อนที่เขาจะตอบเบาๆข้า ไม่มีชื่อไม่มีชื่อนางขมวดคิ้วเช่นนั้นข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าอืมเจ้าดูเหมือนเงาเงียบๆกลางคืนเช่นนั้นหลิงเฉินเป็นอย่างไรเด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆเซียวหลิงเฉินนางพูดซ้ำจากนี้ไป เจ้าก็มีชื่อแล้ว กลับสู่ปัจจุบันเหมยหลันผงะถอยหลังเล็กน้อยดวงตาของนางเบิกกว้างเมื่อทุกอย่างเริ่มกลับคืนสู่ความทรงจำนางจ้องมองเซียวหลิงเฉินอย่างไม่เชื่อสายตาเป็นเจ้า นางพึมพำเด็กชายที่ข้าเคยช่วยไว้เมื่อสิบปีก่อน คือเจ้าอย่างนั้นหรือเซียวหลิงเฉินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองนางแววตาของเขาอ่านยากเช่นเคยเจ้าจำได้แล้วหรือหัวใจของเหมยหลันเต้นแรง นางไม่เคยนึกฝันมาก่อนว่าบุรุษผู้เก่งกาจตรงหน้าคือเด็กชายคนนั้นเด็กที่นางเคยมอบชื่อให้ เด็กที่นางเคยช่วยชีวิต เหตุใดเจ้ามิเคยบอกข้ามาก่อน เซียวหลิงเฉินหลุบตาลงเล็กน้อยก่อนจะตอบเบาๆเพราะสำหรับข้า เจ้าคือคนที่ข้าต้องปกป้องไม่ใช่คนที่ต้องแบกรับอดีตของข้าเหมยหลันนิ่งไปคำพูดของเขาหมายความว่าอย่างไรแต่ก่อนที่นางจะได้ถามต่อเขากลับพูดขึ้นมาอีกครั้งน้ำเสียงของเขานุ่มขึ้นเล็กน้อย ข้านี่เจ้าไว้หนึ่งชีวิตและข้าจะตอบแทนมันเหมยหลันกำมือแน่นหัวใจของนางปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคำถามมากมายผุดขึ้นในใจอดีตของเขาเป็นเช่นไรเขาต้องเผชิญอะไรมาบ้างหลังจากวันนั้นและที่สำคัญที่สุดทำไมเขาถึงพยายามหนีจากนางมาตลอด บทที่เก้าใต้ฟ้าดินมีเพียงข้ากับเจ้าข้านี่เจ้าไว้หนึ่งชีวิตและข้าจะตอบแทนมันคำพูดของเซียวหลิงเฉินยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเซี่ยเหมยหลัน นางมองบุรุษตรงหน้าแม้เขาจะเป็นคนเย็นชาและลึกลับเพียงใดแต่ในคืนนี้นางกลับรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้นางมากกว่าครั้งไหนๆเจ้าจะตอบแทนมันเช่นไร นางถามเสียงเบาดวงตาของนางไหวระริกเซียวหลิงเฉินจ้องมองนางอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาอย่างหนักแน่นข้าจะไม่หนีจากเจ้าอีกคำพูดของเขาทำให้เหมยหลันนิ่งงัน นางเฝ้าตามหาเขามาหลายเดือนต้องการเพียงคำตอบเดียวว่าเขาคิดอย่างไรกับนางและบัดนี้ นางได้รับคำตอบนั้นแล้ว คืนนั้นทั้งสองตัดสินใจพักแรมใต้ฟ้าเดียวกันโดยไม่มีใครเอ่ยคำพูดใดอีกเซียวหลิงเฉินนั่งเฝ้าแคมป์ไฟขณะที่เหมยหลันเอนกายพิงต้นไม้หลับตาลงเล็กน้อยแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าแต่หัวใจของนางกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นแปลกประหลาดหลีเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีส้มของรุ่งอรุณ เซียวหลิงเฉินยังคงนั่งอยู่ที่เดิมแต่ดวงตาของเขามองขึ้นไปบนฟ้าราวกับครุ่นคิดอะไรบางอย่างเจ้าตื่นแล้วหรือเขาหันมาถามเหมยหลันพยักหน้านางลุกขึ้นยืนและมองท้องฟ้าสีทองที่ค่อยๆสาดส่องลงมายังป่าทมิฬและในขณะนั้นเองนางตัดสินใจบางอย่างที่แม้แต่ตัวนางเองก็ไม่คาดคิดมาก่อน เซียวหลิงเฉินนางเรียกชื่อเขาเขาหันมามองนางด้วยสายตาสงสัยจากนี้ไปไม่ว่าข้าจะต้องเผชิญสิ่งใดข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหนีจากข้าอีกนางกล่าวหนักแน่นเจ้ากล่าวว่าจะตอบแทนชีวิตที่ข้าเคยช่วยเจ้า เช่นนั้นจงอยู่เคียงข้างข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เซียวหลิงเฉินนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูง นางเงยหน้ามองเขาและพบว่าแววตาของเขานั้นสงบนิ่งกว่าที่เคยเจ้าแน่ใจหรือเขาถามเบาเซียวหลิงเฉินนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูง นางเงยหน้ามองเขาและพบว่าแววตาของเขานั้นสงบนิ่งกว่าที่เคยเจ้าแน่ใจหรือเขาถามเบาๆพลันมืออันหนาแน่นของเขาได้ประคองอันบอบบางของนางลุกขึ้นเขาโอบกอดนางไว้ในอ้อมแขนอันแข็งแกร่ง เหมยหลันรู้สึกชาไปทั้งตัวราวกับถูกมนต์สะกดนางเอียงแก้มอันบอบบางซบลงที่แผ่นอกอันอบอุ่นของเขาและไม่พูดสิ่งใดหลินเฉินรับรู้ได้ถึงความต้องการลึกๆในใจของนางเขาจะทำตามที่ใจเรียกร้องไหว้ฟ้าดินต่อจากนี้ข้าและเจ้าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ทอดทิ้งกันลมยามเช้าพัดผ่านร่างของพวกเขาเสียงใบไม้ไหวดังคลอไปกับคำสาบานที่ก้องกังวานในใจของทั้งสอง เซียวหลิงเฉินจ้องมองนางครู่หนึ่งเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งประสานมือคารวะต่อฟ้าดินเช่นเดียวกับนางข้าเซียวหลิงเฉินขอสาบานต่อฟ้าดินเสียงของเขาหนักแน่นจากนี้ไปข้าจะอยู่เคียงข้างเซี่ยเหมยหลันไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่าชะตาจะนำพาข้าไปแห่งหนใด หัวใจของเหมยหลันเต้นแรง นางไม่เคยคาดคิดว่าชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยหนีจากนางจะเป็นผู้กล่าวคำสัตย์นี้ด้วยตนเองเมื่อทั้งสองลุกขึ้นยืนและสบตากันอีกครั้งแววตาของทั้งสองประสานกันอย่างไม่ทันตั้งตัวเขาเชยใบหน้าอันอ่อนหวานของนางขึ้นมาใกล้ๆแสงจันทร์ยามค่ำคืนสาดส่องมาที่ใบหน้าอันงดงามของนางทั้งคู่สัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกันทำตามหัวใจเรียกร้องเถอะนะหลินเฉินจากนี้ไปไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายเพียงใด นางจะไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป